ที่จะพูดว่าเมตตากรุณา มันก็เป็นแง่หนึ่งเท่านั้น เมตตากรุณาก็ต่อเมื่อไปทำให้ถูกกฎ ของพระเจ้าจึงจะได้รับผลอย่างก็ว่าพระเจ้าเมตตากรุณา พระเจ้าก็เป็นจอมกรุณาในแง่หนึ่ง ในแง่หนึ่งพระเจ้าก็เป็นจอมโหดร้าย ทารุณ คือให้เกิดสิ่งที่ มนุษย์ไม่ต้องการไม่พึงปรารถนาขึ้นมา ที่เขาจะเรียกว่าพระเจ้าลงโทษพระเจ้าโกรธไม่กรุณา ก็เป็นไปตามกฎที่ตายตัวที่เที่ยงแท้แน่นอนแล้วแต่มนุษย์จะได้ทำอะไรขึ้น หรือถ้าไม่ใช่มนุษย์ก็แล้วแต่สิ่งเหล่านั้นคือธรรมชาติเหล่านั้นมันจะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะอย่างไร สำหรับธรรมชาติหรือสำหรับพระเจ้านั้นไม่มีความหมายหรอก คือน้ำจะท่วมให้คนตายหมดหรือว่าน้ำจะพอดี สำหรับการเพาะปลูกหรือว่าน้ำจะแห้งไม่มีเลยนี่มันก็ไม่มีความหมายที่แปลกกันสำหรับไอ้ธรรมชาติหรือพระเจ้านะ มันมาแปลกอยู่ที่มนุษย์ที่เราต้องการอย่างไรแล้วก็ไม่ได้อย่างนั้น มันก็ ถ้าได้ที่ตามที่เราต้องการเราพระเจ้าโปรดพระเจ้ากรุณา ถ้าไม่ได้อย่างเราต้องการเราพระเจ้าลงโทษแต่พระเจ้านั้นไม่รู้เรื่องเลยจะลงโทษหรือ พระเจ้าทำหน้าที่ตามหน้าที่ของพระเจ้า ตามที่มันจะมีอะไรเกิดขึ้นอย่างไรตามเหตุปัจจัยอย่างไรตามกฎเกณฑ์ที่ตายตัว ก็น่าหัวที่อยากจะเล่าให้ฟังว่า พอเราถามพวกที่ถือพระเจ้าว่าทำไมถ้าพระเจ้า สร้างมนุษย์มาจริงๆเมตตากรุณาจริงทำไมพระเจ้าทำให้มี โรคระบาดให้คนตายหรือให้อดอยากให้ หรือสร้างสิ่งเลวๆขึ้นมาทำไมอ่ะ นี่เป็นอย่างนี้ เลยตอบไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่าพระเจ้านะมันเป็นกฎอันหนึ่ง ที่ตายตัวไปตามหลักเกณฑ์ของพระเจ้า ส่วนมนุษย์ นี่มีความรู้สึก ต้องการแต่สิ่งที่ตัวชอบ พอตรงกันข้ามก็หาว่า บาปหรือชั่วหรือว่าโทษลงโทษ มันก็ถูกบังคับให้เชื่อว่ายอมรับเพราะมันเป็นความประสงค์ของพระเจ้า มันก็ไปได้เหมือนกัน ถ้าเขายอมเชื่ออย่างนั้นจริงๆเขาก็ไม่เดือดร้อนใจถ้าน้ำจะท่วมตายหมด ไฟจะไหม้ ฉิบหายหมดเขาก็ว่าความประสงค์ของพระเจ้า อย่างสงครามนี่ทำลาย วายวอดกันนี่ ไอ้คนที่เชื่อพระเจ้าก็ตัดบทไว้แล้วไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องกลัว ความประสงค์ของพระเจ้า แม้แต่จะต้องตายความประสงค์ของพระเจ้า แม้แต่เราเจ็บไข้ทนทรมานลำบากนี่ก็ว่าความประสงค์ของพระเจ้าแล้วเขาก็ไม่กลัว แต่นั้นเขาก็ได้แต่พูดด้วยความเชื่อนะเขาไม่รู้ว่าพระเจ้านั้นคืออะไร แต่เมื่อลงเชื่อซะได้แล้วมันก็ไม่มีความทุกข์มันก็หมดปัญหาเหมือนกัน แต่เราควรจะรู้เรามองดูแล้วเราก็รู้ว่านี่พระเจ้ามันคืออย่างนี้เพราะมันจึงเหมือนกันนะที่จะอยู่หรือจะตาย หรือจะวินาศหรือว่าจะเจริญเนี่ยมันก็อย่างเดียว กฎเกณฑ์ของธรรมชาติตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติอย่างเดียว ยกให้เป็นเรื่องของพระเจ้ามันก็ได้มันก็ไม่ผิด แต่คนที่ไม่มองเห็นอย่างนี้ มันก็เลย รู้สึกไปทางเหมือนกับว่ามันมีบุคคลมีชีวิต เรายอมแพ้เรายอมสวามิภักดิ์ ต่อพระเจ้ามันก็แล้วแต่พระเจ้าจะโปรด ถ้าพระเจ้าจะให้เราเจ็บเราตายก็เราก็ยินดี มันเป็นทางออกของคนที่เชื่อ คือไม่เข้าถึงสัจธรรมไม่เข้าถึงกฎแห่งสัจธรรม มันก็เลยต้องให้เอาไว้ที่คนพระเจ้าอย่างคน แล้วแต่ท่านจะโปรดหรือแล้วแต่ท่านจะลงโทษ เราก็ไม่ควรไป ดูหมิ่นดูถูกเขา มันเป็นทางหนึ่งที่เขาจะ ช่วยจิตใจของเขา พ้นจากความทุกข์ ไม่กลัวตายไม่เสียใจไม่อะไรได้ แต่ถ้าให้มันไปไกลกว่านั้นหรือไปเหนือเมฆกว่านั้นก็รู้ว่าตัวธรรมชาติอย่างไรกฎธรรมชาติอย่างไรมันต้องเป็นไปอย่างนั้น นี่ก็ไม่กลัวตายไม่มีความทุกข์ แต่ว่าโดยอาศัยความรู้อาศัยปัญญาไม่ใช่ความเชื่ออย่างว่าบุคคล ยอมสวามิภักดิ์แล้วก็ยอมเชื่อ เมื่อดูดีก็จะเห็นว่า สัจธรรม ในความหมายที่เรากำลังพูดอธิบาย มีค่าของความหมายเท่ากันกับสิ่งที่เขาสมมติเรียกว่าพระเจ้า ที่มันก็อธิบายขยายความให้ออกไปออกไปออกไปสำหรับให้มันเป็นระบบหนึ่งซึ่งแม้แต่คนไม่มีปัญญาหรือว่าคนทั่วไปก็อาจจะ ยึดถือได้ มันจึงเกิดเรื่อง อันดับ เรื่องชั้นที่สองชั้นที่สามต่อไป เช่นว่าสวรรค์ของพระเจ้า เมื่อพระเจ้าต้องการก็ไปอยู่กันในสวรรค์ของพระเจ้า วาดภาพสวรรค์ไว้อย่าง น่าดูอีก นี่ก็เป็นเรื่องชั้นสองชั้นสาม ตัดปัญหาความทุกข์ที่นี่ได้ พุทธศาสนาอย่างมหายาน บางนิกายก็มีพระเจ้าอย่างนี้ สุขาวดีหรือพระเจ้าอมิตาภะพระพุทธเจ้าอมิตาภะ มีลักษณะอย่างนี้ให้คนเชื่อแล้วก็ไปอย่างนี้ ทำดีอย่างเดียว หรือว่าแม้แต่ออกชื่ออมิตาภะกันมากจำนวนมากๆครั้งโดยจิตใจที่ เสื่อมใสในพระพุทธเจ้าตายแล้วก็ไปสวรรค์ ไม่ได้เรียนอะไรความเชื่อมันช่วย แล้วก็ไม่ทำบาปไม่ทำชั่ว ก็พอแล้ว สำหรับอยู่ในโลกนี้ก็พอแล้วเพราะคนเชื่ออย่างนี้ไม่ทำบาปเลย ไม่รู้หนังสือไม่อะไรเป็นอาร์ติสโง่ๆอะไรก็ได้ที่เขาถือนิกายนี้ แล้วก็ไม่ทำบาปไม่ทำชั่ว ปากนี่บ่นออกชื่ออมิตาภะอยู่เสมอเพื่อเตือนอย่าให้ลืม อย่าไปทำชั่วไป มาคิดดูมนุษย์ มีหลายแบบหลายพวกหลายแขนงพวกหนึ่งถือพระเจ้าหรือว่าถือสัจธรรมในลักษณะอย่างนี้ก็มี สัจธรรมที่เรากำลังพูดเนี่ยเขาเอามาถือไว้ในลักษณะอย่างนี้ ก็คุ้มตัวเขาได้ เขาปฏิบัติโดยยึดมั่นด้วยความเชื่อ ก็เรียกว่าปฏิบัติ แต่เอาตัวสัจธรรมมาเป็นพระเจ้ามาเชื่อในพระเจ้า ง่ายๆเป็นเรื่องง่ายๆเป็นเรื่องไม่ต้องพูดมากไม่ต้องถามกันมากนะ ไม่ยอมทำชั่วออกชื่อ พระอมิตาภะ ซึ่งเป็น พระพุทธเจ้าที่อยู่ตลอดกาลที่มีอะไรไม่ที่มีสิ้นสุดความหมายเดียวกันกับพระเจ้าในศาสนาอื่น ก็ได้ไปอยู่ในสวรรค์กับพระเจ้าพระพุทธเจ้าอมิตาภะก็จบกันหมดกัน ในกรณีอย่างนี้เขาก็เรียกว่าอมิตายุ คือมีอายุ ไม่กำหนดได้ก็คือไม่ตายนะเรียกว่ามีอายุไม่กำหนดได้ มีอมิตาภะมีแสงสว่างไม่กำหนดได้ ต้องเป็นความสว่างไสวเป็นความเจริญงอกงามที่กำหนดไม่ได้ เป็นชื่อของสัจธรรมในฐานะที่เป็นกฎ มีอำนาจเด็ดขาดเหนือสิ่งใดเอามาใช้เรียกสมัยว่าพระเจ้า